สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jason Z วันนี้ผมเจ็บคอนะครับ ผมก็เอ่อแบ่งเบาภาระหน้าที่ให้กับ
พอด ครับ
โอเค โอเค งั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่อง Godzilla Minus One ก็คือ Godzilla ภาคใหม่ล่าสุดนะครับ ที่จะฉายในปี สองพันยี่สิบสาม เอาละเราไปดูตัวอย่างกันเลย
แต่ว่าเกือบสิ้นแต่ว่าเกือบปีใหม่เลยครับ
อ๋อ ไอสัตว์ธันวา หนึ่ง สอง สาม
ใช่ไหม แต่ตรงผมชอบตรง
อย่าเพิ่งไอสัตว์ดูก่อน
ゴジラマイナスワン。
อื้อหือเหี้ยอะไรเนี่ย ไอสัตว์
กูเห็นอยู่สองอย่าง หางตีนมือ หัวเด็
หางตีนมือ
ตรงๆนะคลิปคลิปนี้ไม่ใช่ ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำมาเพื่อชมก็อดซิลล่ากูทำด่าก็อดซิลล่าเรื่อง Minus One นี่แหละ
<laughs>
ก็คาดใจปล่อยตัวอย่างมา ก็แบบเอาพอได้มันมันมันก็โอ
ไม่ไม่เขาเขาปล่อยตัวอย่าง
อันอย่างของ Exit อ่ะก็อดซิลล่ากับ X and ของ Exit
อ่า
มันเชื่อภาคไว้ภาคใหม่อ่ะ
อืมอืม New Escape
อันนั้นแม่งพอมีอะไรเช่นเช่น
New New The New Empire เออ
ใช่
อันนี้
เรายังพอเห็นอะไรอยู่แต่
เออ อันนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ก็อันนี้อันนี้โอเค ให้ความต้นฉบับ ก็อดซิลล่างับรถไฟอีกแล้ว กับอย่างหนึ่งเสียงคำรามของก็อดซิลล่าเพราะนี่คือเสียงคำรามตัวตัวแรกของโลก
ใช่ใช่ใช่
ก็คือหนึ่งเก้าห้าสี่
แบบ มึงมึงลองทำเสียงดิ
นะ
มึงลองทำเสียงดิ อ่ะ
เสียงอะไร
เสียงเสียงก็อดซิลล่าตัวแรกอ่ะ โอ้โหไอ้สัตว์
ครับพอใจยัง พอใจยัง
อ่ะ เรามาดูก่อน ฉากแรก ฉากแรกเขาจะเขาจะเปิดมาที่
จากแรกเลย
เอ่อ ญี่ปุ่นได้สูญเสียทุกอย่างจากสงครามโลกครั้งที่สอง
หอนาฬิกา
Post War แล้วก็มาที่นาฬิกา ซึ่งนาฬิกาเนี้ยก็จะเป็นนาฬิกาที่ ในหนึ่งเก้าห้าสี่ใช่ไหม
ใช่เป็นนาฬิกาฉากในห้าสี่แต่อันนี้ผมไม่รู้นะเกี่ยวหรือเปล่าผมแต่ผมตอนแรกผมดูครั้งแรกนะ รู้สึก แม่งเหมือนแม่งเหมือนนาฬิกาของชินตอนที่ชินล้มลงไปเลย
อืม ตอนแรกกูว่าแบบคุ้นๆอ่ะ เออ ต่อมาก็ผู้กำกับโดยทาคาชิ ยามาซากินะครับ ซึ่งเขาก็เขาก็จะ
ใช่ ซึ่ง
เขียนบทกำกับแล้วก็ทำด้าน ซีจีด้วย
สคริปต์
คือทำแม่งทุกอย่างอะ
ใช่
ล้อเล่นล้อเล่นครับ
ก็ตรงๆนะ ก็เอาง่ายๆนะลูกลูกน้องกูไม่ทำอะไรแหละกูทำคนเดียวจบ
<laughs> อันนั้นก็เกินไปเฮียคงจะได้ได้ได้แค่สิบนาทีอะ
อืม
อันนี้ก็
แต่ตรงๆภาคนี้นะที่ดูตัวอย่างมานะเคารพต้นฉบับ
อืม จริง แค่นั้นแหละ แล้วก็
เคารพต้นฉบับอย่างแรกเลยเสียงคำราม
เสียงคำรามแม่งมีอยู่เสียงเดียวด้วย <laughs>
ใช่แต่แต่แต่ถ้าใครไม่รู้นี่คือตัวแรกของโลคีที่คนทำขึ้นมาเสียงจริงของมันคือการเอาน้ำมันไปเอาน้ำมันเปียกๆแล้วไปสีกับไวโอลิน
โอเค นี่ถือเป็นความรู้นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ารู้ไปทำขี้เกลืออะไรนะ แต่ว่ารู้ไปเหอะ ใช่ไหม
แต่ตามใจเรื่องมึง
<laughs> อ่า ดูต่อ ดูต่อ
เรื่องมึง
ต่อไปก็จะเป็นฉากที่ เอ่อ แบบอาคารพัง แล้วดูอาคารมันยังเป็นแบบสมัยเก่าเลย แบบพวกยุค
ใช่
สี่สิบ อ่ะ
ก็สี่ศูนย์ก็แหละเรื่องภาคนี้อาจจะเป็นภาคที่เคารพต้นฉบับมากที่สุดแล้วก็ได้นอกจากต้นฉบับเองนะ
ไอ้สัตว์ พูดเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs>
ภาคภาคนี้อาจจะเป็นการเคารพต้นฉบับมากกว่าไออัลติมาแน่ๆเพราะอัลติมามัน
อาร์ติมามัน
อืม
เคารพยังไงวะ มันแค่สร้างเรื่องราวใหม่ มันไม่ดี ไม่มีเหี้ยอะไรเกี่ยวเลย
ตัวละคร
อ๋อ ฮะ ตัวละครเหี้ยอะไร อ๋อ แองกิลัส ลาดอน
แองกิลัสลาดอน
โอเค โอเค <coughs> เนี่ยกูไอได้สัตว์
ที่ประกาศ
แล้ว
แองกิลัสลาดอน
แล้วที่ที่
แล้วก็ยังมีตัวอื่นเช่นโกโลซอรัส
ฮะ
ซึ่งแม่งก็โกโลซอรัสก็คือเป็นร่างเป็นร่างที่เป็นร่างแรกของ
รู้ รู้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 ไอ้ที่ไอ้ที่ถีบอะ เออ ช่างมัน อ่ะ ต่อไป คือ คือ ตรงเนี้ย คือผมคิดว่าเขาอาจจะทำเป็นแบบ คุณเคย คุณเคยเล่น Resident Evil ไหม ที่แบบว่า เอ่อ มีภาคหนึ่ง แล้วก็มีภาคหนึ่งรีเมคอะ มึงเข้าใจไหมพอส
ถ้าแต่แล้วแต่เพราะว่า
เพราะว่ามันเคารพ
ก็เอาง่ายๆนะเอ่อเป็นยกตัวอย่างก็เช่นอ่ะก็ซิล่าก็ซิล่ายุคโชวะหลังจากนั้นหลังจากที่ Destroy Monster จบ เขาก็ไปทำใหม่กลายเป็นถ้าจะไม่ผิดนะก็เป็นเฮเซ
อืม
เฮเซก็เป็นการเคารพด้วย ก็คือการเอาก็อดซิลล่าตัวแรกของโลก เอาเรื่องราวของภาคที่แล้วมาทำใหม่ ก็คือตัวตอนนั้นตายไปแล้วแต่มีอีกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา
ใช่ใช่ โอเคแต่ว่าอันนี้มันใกล้เคียงสุดแล้วเพราะว่ามันเหมือนแบบ มันเหมือนจะ คือคือมันไม่เชื่อมโยงกันนะจักรวาลมันไม่ น่าจะไม่เชื่อมโยงกันแต่ว่ามันน่าจะเป็นการรีเมคอะ เคยดู Resident Evil นะประมาณนั้นแหละ
อืม
แล้วต่อ
เออใช่
แล้วต่อมาก็จะเป็นคำที่เขียนว่า จากศูนย์ ไปติดลบ ซึ่งมันไม่ใช่ภาคหนึ่งภาคสองแต่เป็นภาคลบหนึ่งลบสอง
ซึ่งซึ่งนั่นก็รวมถึงการเป็นชื่อหนังการเป็น minus one
ใช่แล้วต่อต่อจากนั้นก็คือเอ่อ หางฟาด หางฟาดตึก นะครับที่เอ่อดูเหมือนว่าไม่จะใกล้คนมาก ซี จี อาจจะยังไม่เนียนแต่ว่าก็ไม่เป็นไรฮะหนังหนังญี่ปุ่นเขาไม่ได้ถึงขั้นฮอลลีวูดอยู่แล้วนะ อันนี้ให้อภัยกันได้นะ ใช่ไหม อยู่ไหมเนี่ย ไอ้บอส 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 อยู่ไหม
อยู่
เออ แล้วทำไมเมื่อกี้แม่งหายไปวะ
กูขึ้นไปปากกา
อ๋อ
กูอยู่ชั้นสามขึ้นไปชั้นห้า
โอ้
ห้องเจลลี่
มึง
ไอสัตว์
มึงมีห้าชั้นเหรอ
แท่งเดียวแท่งเดียวกูลดมา เท่ากับ ปากกาหมึกหมดอะจากจากเต็มแท่งมันเหลือครึ่งแม่งหมดอะ
อ๋อโอเค อ่ะงั้นมาอัดต่อ
เม็ดแบบสีมันไม่เท่ากัน
อ่ะอันนี้คือฉาก
คิดใจ
อันนี้คือฉากที่ปะ หางเนี่ยฟาดตึกนะครับ แล้วก็ เอ่อ รถไฟอีกแล้ว
ไอ้สัตว์แม่งแม่งเป็นอะไรกับรถไฟไม่รู้
เออ
ตั้งแต่หนึ่งเก้าห้าสี่ละ
เออ ไอ้เหี้ย ภาค ภาคที่ <coughs>
กับ คุณคุณจำไว้เลยนะคุณทุกคน ถ้ามึงไปญี่ปุ่นมึงห้ามนั่งรถไฟ
ไม่ แต่ว่านั่งรถไฟมันก็ มันก็ ไอ้ถูกกว่าถูกกว่า
ใช่มันสะดวกแต่ว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งไคจูบุกโลกแล้วมึงนั่งรถไฟมึงจะเจอชะตากรรมนี้
โอ้ บางคนเขาก็รอดไหม ใช่ไหมวะ นะ
คุณดูหนึ่งเก้าห้าสี่ก่อนไหม
อ่ะ ฉากต่อมาก็จะเป็น
เก็บเรียบ
อาจจะเป็นบนอาคารนะ ที่ Godzilla อาจจะมุดจากใต้ดินแล้วขึ้นมาก็ได้นะครับ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้
ทฤษฎี
อืม
ไอ้สัส
แล้วต่อมาก็
ตั้งแต่โกโลโกโล มึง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 อยากมึงอยากโกโลมึงอยากเอาทฤษฎีโกโลสลัดมุดดินได้ดิ
ไอสัตว์ หนึ่งเก้าหกสี่ แม่งยังมี Godzilla มุดดินได้เลย
ภาคไหนวะ
ภาคมัดปะทะมอสท่าไอ้ควาย
ทำไมทำไมเดี๋ยวนี้โตโคกาวจังวะไอ้สัตว์ตัวนั้นมันจับมุดดินหมดเลย ตั้งแต่โกโลแล้ว
อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นฉากคนหนีนะ อันนี้ไม่ค่อยสามารถเท่าไหร่ แต่ว่าไอ้ตรงตีนก็อดซิลล่าเนี่ย
แต่
ตีน Godzilla เนี่ย ใหญ่
ตรงๆนะผมรู้สึกนะ ซี จี ลอย
ใช่ แต่ว่า แต่ แต่ว่ามันก็อย่าคาดหวัง อย่าคาดหวังเท่าฮอลลีวูดดิ อันนี้มันหนังญี่ปุ่นนะ
เข้าใจอันนี้มัน made in China made in Japan เข้าใจมัน made in Japan
โอ้โห มึงพูด Made in China เนี่ยนะ Made in Japan ไม่ได้เท่าไง เออ ก็ ก็แบบมันผ่านไปเร็วอ่ะ
ตอนหนึ่งหลุมหลุมหลุมมึงจากซิล่าคนปตทไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยอันนั้นเหี้ยกว่าอีก แล้วต่อไปก็จะเป็นฉากที่เด็กนั้นไป เอ่อ
เด็กที่พลัดหลงกับพ่อแม่
ใช่ แล้วก็หนี หนีสวน หนีสวนน่ะ เออ แล้วก็ที่จะขึ้นเป็น เอ่อ สัญลักษณ์ Godzilla Minus One จากนั้นมันก็
เป็นเป็น ฉากฉากนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดนะเขาโดนสดเองเขาว่าโดนสดเลยเป็นการเอาตัวจี แต่ว่าเป็นการเอาพู่กันมาเขียนแต่เป็นพู่กันแบบฉบับของญี่ปุ่น
ใช่ ก็น่าจะประมาณ ประมาณนั้นมั้ง คือตรงตัว G เนี่ย ไอ้ตรงที่มันเป็นขีดเนี่ย มันก็จะมีแบบว่าเป็น เอ่อ ช่วงลำตัวกับหัวของ Godzilla แล้วขากับแขนเนี่ยไม่รู้ แม่งไม่รู้ไปหายไปไหน ซึ่งไอตัวโค้งๆของตัว G เนี่ย ก็จะเป็นหางของ Godzilla ก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วต่อมาก็
ส่วนฉากสุดท้ายคือพีคสุดก่อนจบ คือการที่ เราได้เห็นหัวของก็อดซิลล่าภาคนี้ ซึ่งกูดูซึ่งผมดูแล้วนะ ไอสัตว์รถไฟชัวร์ๆกูการันตี
เห็นไหม รถไฟชัวร์ๆเนี่ย ไอตรง ไอตรงเสา เสาใกล้ๆ ใกล้ๆปาก Godzilla เนี่ย มันเป็นเสาที่แบบว่า
อ่า
อย่างเนี้ย มึงเข้าใจไหม
แล้วถ้าคุณจะทำเป็นแบบ แบบงับแล้วก็ตัดจบ เรื่องนี้ กำลังงับมึงจบก่อน
อืม แล้วมึงดูปาก Godzilla ไอ้เหี้ยแม่งกว้าง กว้างมาก กว้างเท่าชินน่ะ
อ่าอย่างอย่างว่ามันก็ดีอย่างว่ามันก็ดีกว่าเจ้า
ปาติมา
อย่างว่ามันก็ดีกว่าเจ้าก๊อตหมีนะ
อืม
ปากเล็กหาย
แล้วมึงดูตาดิ ไอ้เหี้ย อืม กูรู้สึกแบบ น่ากลัว มัน มันแบบ
ปากกับตัวนี้อ่ะ
อืม เขาบอกเข้าฉาย
ฉากจากนี้ผมต้องนะผมต้องเปิดโซโลอ่ะ
ฉากนี้
ต้องเปิดโซโลอ่ะ
เฮ้ย <laughs> เขาบอกว่า เอ่อ เข้าฉายตอน ในโรงภาพยนตร์ในวันที่หนึ่งธันวาคม แล้วก็ตัด ตัดจบ
ใช่
อ่ะ งั้นเรามาดู เอ่อ ดีไซน์ Godzilla เต็มๆกัน คือ คือ Godzilla Minus One เนี่ย ในตัวอย่างนะ มันยังออกมาไม่ค่อย ไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่ คือ
โดนใจ
คือมันออกมาแค่หัวกับหาง หัวกับหางแล้วก็ตีนอ่ะ
แต่แต่ถ้าเรา search ตาม Google มันจะมีขึ้นได้อยู่
ใช่
ส่วนตัวผมนะที่ผมเห็นมานะ Godzilla ภาคนี้ศอกแหลม
ใครคือศอกแหลมวะ
อันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าคือศอกแหลม คืออาจจะเป็นการแบบกระดูกมันอาจจะโผล่ขึ้นมาแล้วก็ได้ เป็นการวิวัฒนาการขั้นสูงแต่ ยังไงมันก็เทียบกับอัลติมาไม่ได้ ตัวตัวตัวแค่ประมาณร้อยเมตรแต่หางมึงนี่โอ้โห
เฮียกูนึกว่าพันเมตร
และหางชี้สุด อันนี้คุณอาจจะไม่รู้นะ หางชี้สุดของไอ้เหี้ยนี่เกือบสามร้อยเมตรนะ
อืม ซึ่งผู้กำกับ
ถ้าถามผมผมเอาทฤษฎีถ้าถามผมเอาผมเอาทฤษฎีนี้มาจากไหนเหรอ ไคจูนี่คือคำตอบ แต่มึงต้องปลดล็อกแต่มึงต้องปลดล็อกอัลติมาก่อนนะ
ซึ่งผู้กำกับคนนี้นะครับเขาก็เออเป็นคนกำกับไอ้หนัง Always อ่ะที่มันโชว์ Godzilla โชว์ Godzilla แล้วก็มี Godzilla ในเอ่อสวนสนุกอ่ะสองพันยี่สิบเอ็ด
แต่ใช่แต่ตรงๆแต่ว่า
แล้ว
อันนี้ผมผมส่วนตัวผมนะ ผมชอบชินมากกว่า ตรงตรงที่ผมที่ที่ผมดูตัวอย่างมาตอนเนี้ย
คือตอนนี้
ระหว่างชินกับตัวเนี้ย ผมเลือกชินดีกว่า
อืมตอนนี้กูก็เลิกชินเพราะว่าตัวอย่างแต่แต่คือตัวอย่างมันยังออกมาแบบไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะ
ถ้าเกินไป ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยจะมีอะไรสักเท่าไหร่แต่แต่เรื่องความเคารพต้นฉบับนี่ผมให้เลยสิบเต็มสิบ
อืม อืมคือชินเนี่ยมันยังไม่ได้เคารพมากมันเหมือนกึ่งอ่ะ
ชินยังไม่เคารพมาก คิดสภาพมือก็ซิล่ากูเสียไอ้เหี้ยอย่างกับจิ้งจกตาย
ไอสัตว์มึงก็ว่าชินมากไป
โอ้โหมึงดูสภาพชินกับก็ซิล่าตัวอื่น
ไอสัตว์อย่างน้อยชินก็มีสีแดงที่มีความเป็นเอกลักษณ์หน่อยไอ้สัตว์ไม่ใช่แบบดำอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ อันนี้เรื่องจริง แต่ที่ผมงงกับ ชินสุดนะ การการแต่เรื่องนี้คือทำเวอร์ทำเวอร์แบบมากๆของชิน
อืม
การที่มันจะต้องปล่อยลำแสง โดยปกติก็ซิล่าตัวอื่น จะเป็นการปล่อยลำแสงที่เป็นการแค่อ้าปาก แล้วปล่อยลำแสงออกมา
อืม
แต่เจ้าชินนี่แหละ
อ่ะบอกมา
โอ้โห หาคำบรรยายไม่ได้
แหกปากมาแล้วก็พ่นพ่นควันก่อนแล้วค่อยไฟแล้วก็เลเซอร์ไอเยอะ
คุณโตโฮคุณควรจะตั้งชื่อ คุณคุณควรจะตั้งชื่อชินใหม่ ชิน วี เอส Predator
โอ้โหมันก็เวอร์
มันจะปากดีอย่างซีโนมอฟ
โอ้โหไอ้สัตว์อันนั้นเราสรุปก็คือเอ่อตัวอย่างนี้มันออกมาสั้นๆนะครับซึ่งพวกเราก็เป็นแฟน Godzilla ใช่ไหม
ใช่เพื่อเป็นแฟนก็ซิล่า
ใช่ก็คือแฟนแฟนที่แบบเออเป็นคู่รักกันแบบแบบนั้นใช่ไหม
ซึ่ง โอเคส้นตีน
โอเคก็คือเป็นแฟนแฟนแบบแฟนพันธุ์แฟนพันธุ์แท้เลยฮะผมก็ไม่ได้ดูไม่ได้ดูแบบคือพวกยุคโชว์อะ
ไม่ได้แบบ คือพวกเราพวกเราคือพวกเราไม่ได้แบบขังแบบ พวกเราไม่ได้ขังจะแบบวันๆคุยกับก็ซิล่าแต่คือพวกเราดูเป็นแบบรู้จักกัน
อืม อืมก็คือเป็น
เช่นเรื่องหนังเรื่องแรกผมที่ผมดูก็คือ เจ้าก็ซิล่าทามิกะของยุคโชวะ
อืมแต่กูดู Ready Player One เราเล่นเราเล่นเราเล่น อ่าไอสัตว์เงียบเลย
แล้วสำหรับผมนะ Godzilla มีสองตัวที่ผมให้ความเคารพมากสุดคือหนึ่งเก้าสี่ กับ ไอ้นั่นกับ กับเจ้าตัวของทางภาค เบอร์นิ่ง
อืม
เอ่มโชวะ
อืม
ไม่ใช่ดิ
Burning เฮเซ
เอเซเอเซเบอร์นิ่ง
เออ
เป็นตรงๆนะคนอาจจะไม่ชอบก็ได้เพราะว่ามันแบบ อาจจะไม่ค่อยเท่สำหรับคนอื่นแต่สำหรับผมเท่เพราะว่า เอกลักษณ์
เอกลักษณ์จะระเบิดแล้ว
ใช่ คิดอ่ะคุณคิดสภาพดู มัน มันใกล้จะระเบิดแล้วแล้วลูกมันตายแล้วมันต้องไป ก็คือยอมเสียสละพลังให้ลูกอ่ะ
อืม
รางวัลโนเบลคุณคุณทำไมคุณไม่ให้ Godzilla ตัวนี้รางวัลโนเบลหายไปไหน
ไม่ก็มันก็มีอีกคนหลายคนที่เสียสละให้ลูกไง แต่ว่าอันนี้ อันนี้ อันนี้มันอาจจะดูแปลกประหลาดเกินไปไง กูก็เลย เขาก็เลยแบบไม่ให้ เขาให้คนแทน <coughs> อ่ะ สรุปก็คือ พวกเราเป็นแฟนตัวยง Godzilla ซึ่งอ่ะผม พวกเราอาจจะไม่ได้ดูทุกภาค แต่ว่าแล้วก็ไปฟังจากช่องต่างๆมา แล้วเราก็มีความรู้เรื่อง Godzilla แล้วก็รักในตัว Godzilla นะครับ ซึ่งผมก็คาดหวังว่าหนังเรื่องนี้มันก็ น่าจะดีแหละ
อะไรนะ เหตุการณ์ฉุกเฉิน
เหตุการณ์ฉุกเฉินที่อะไรวะ
ฮัลโหล
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เหตุการณ์ฉุกเฉินอะไร เหตุการณ์ฉุกเฉินอะไร อยู่ไหม อืม โอเค
อ่ะ
เอาเป็นว่าเรา เรา ขอจบคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะ ก็อย่าลืมติดตามช่อง jadai znnz ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ เอ่อ อย่าลืมรอดูคลิปกระทืบเด็กครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ พอดมีอะไรบอกเปล่า ไอ้พอด
แป๊บนึงนะ
อ้าว โอเค จบคลิปนี้แหละ ไปแล้ว